หลังจากที่เราส่งใบ สั่งซื้อนะคะ ไปให้ผู้ค้าเนี่ย แล้วผู้ค้าเขาก็ มีการเซ็นรับใบสั่งซื้อกลับมานะคะ ก็จะถือว่าสัญญาเนี่ยมันเริ่มเดินแล้ว ก็คือจะนับจากวันที่ผู้ขายได้รับใบสั่งซื้อเนี่ยเป็นวันที่หนึ่งของสัญญานะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนที่หกนะคะ การ จัดทำสัญญา โดยการง่ายมากขั้นตอนนี้กระพริบตา อย่าเพิ่งกระพริบตานะคะ กดดำเนินการขั้นตอนต่อไปค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ มาที่ขั้นตอนที่เจ็ดค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ก็จะมาเจอกับหน้านี้นะคะ เราก็เช็คตรวจสอบข้อมูล แล้วก็ อาจจะมีการดูรายละเอียดสัญญาสักเล็กน้อย อ่า ตรงเป๊ะเลยวันที่มาแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ มีการเซ็นวันที่เท่านี้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ออกมา แล้วก็กดนำข้อมูลแสดงบนเว็บไซต์ค่ะ สาม สอง หนึ่ง เสร็จแล้วก็กดดำเนินการขั้นตอนต่อไปค่ะ เย้ หลังจากที่ผู้ขายเนี่ยส่งของครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาที่ขั้นตอนที่แปดค่ะ เป็นการบริหารสัญญา ไปที่รายละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเลื่อนลงมาล่างสุด ส่งมอบงาน ก็คือพอเขาส่งมอบงานเราครบ เราก็จะมาตรงนี้ ส่งมอบงาน ไปดูที่รายละเอียดสัญญานะคะ อ่ะ แล้วก็โอเคออกสบายใจถูกต้อง แล้วมาบันทึกข้อมูลส่งมอบงานตรงนี้ ตรงนี้ก็คือดูว่ามีเอกสารส่งมอบงานไหม ก็คือมีนะคะ หนังสือเลขที่เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นหนังสือของบริษัทเนาะ เราก็จะไปลองดู อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ศูนย์สี่ขีดศูนย์สอง โอเค สองศูนย์สองหนึ่งทับศูนย์สี่ขีดศูนย์สองห้าค่ะ หนังสือลงวันที่ เท่าไหร่ ยี่สิบหกเดือนสี่ สองสี่ ตรงนี้เลขที่รับสารบัญ ตรงนี้การรับเรื่องอะสารบัญอันนี้ไม่ได้ให้ลงรับนะคะ วันที่ได้รับเรื่องก็คือวันที่ ยี่สิบหกเดือนสี่เหมือนกัน ตรงนี้รายละเอียดงานที่ส่งมอบนะคะ เราก็จะใส่เป็นพวกรหัสพัสดุ พี จี Connector อะไรเท่านี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบถ้วนตามสัญญา พอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บ เราก็กดบันทึกได้เลย ยอดงานที่เท่าไหร่อ่ะ ระบบมันก็จะเตือน หนึ่งทับหนึ่ง เราก็แค่กลับมาใส่ ตื้อตื้อตื้อเอาเลือกก้อนงานก่อน นี่ กดเลือกต้นงานตรงนี้นะคะ เรากดบันทึก โอเค เสร็จแล้ว แล้วเรากดบันทึก คราวนี้จะเตือนอะไรไหม ไม่เตือน โอเค แล้วเราก็กดดำเนินการขั้นตอนต่อไป ส่งเมลแจ้งเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ กลับสู่หน้าหลักค่ะ เราก็จะมาในส่วนของการตรวจรับงาน ซึ่งตรงนี้เราจะต้องได้รับเอกสารใบตรวจรับจากคณะกรรมการตรวจรับพัสดุก่อน นะคะ ทีนี้เราก็จะไปที่ปุ่มตรวจรับงานตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาบันทึกข้อมูลการตรวจรับค่ะ โอเคปึ๊บ อ่ะ มาใส่ข้อมูลการตรวจรับกัน ตรวจรับครั้งที่หนึ่ง อันนี้นะคะ ก็ใส่ไป กดบันทึก มันก็จะมาเลยที่หกเดือนสี่จนถึงวันที่ ศูนย์เก้าทับศูนย์หกทับ สองห้าหกสี่เอาไม่มีทับไม่เป็นไร เสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะคะ ถูกต้องบางส่วน เอ้ย ถูกต้องทั้งหมด แล้วก็เราไปทั้งหมด ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาตรงนี้สิ โอเค กดเมื่อกี้กดปุ่มบันทึกการตรวจรับตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเช็คนะคะปึ๊บ เสร็จแล้ว โอเค อันนี้ไม่มีอะไรแล้ว แล้วเราก็กดบันทึกค่ะ เสร็จแล้วกดดำเนินการขั้นตอนต่อไป เสร็จแล้วก็พิมพ์ อ่า แล้วเราก็พิมพ์ออกมานะคะ แต่นี้จะไม่พิมพ์เพราะว่าเธอทำไปแล้ว แต่เราก็กดกลับสู่หน้าหลักได้เลย เสร็จแล้ว พอทีนี้เรากลับมานะคะ เราก็มาจัดทำเอกสารเบิกจ่าย ตรงนี้นะคะ กดบันทึกข้อมูลการจ่ายเงินได้เลย มาค่ะ เราก็มาเลือกเอกสารที่ตรวจรับเหมือนเดิม อันนี้ กดบันทึก วันที่เบิกจ่ายเงิน ก็คืออันนี้ ที่ยี่สิบสี่เดือน หก สองห้าหกสี่ เสร็จปุ๊บใส่เลขที่ พี โอ ค่ะ สามศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดห้าแปดสองหกสี่ ปึ๊บเสร็จแล้ว เราก็เช็คเราก็กดบันทึกได้เลย แล้วกดดำเนินการขั้นตอนต่อไป เย้ เสร็จแล้ว
จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาการจัดซื้อจัดจ้างวิธีเฉพาะเจาะจง ไม่ยากแล้วก็ทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนเรียนจบแล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายบทให้ได้คะแนนเยอะๆด้วยนะคะ